สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านนะครับ ตรงไปตรงไปนะครับอ่าท่านนี้ก็เป็นคู่ปรับของไก่เก้าฟ้ามานานนะครับจับคู่มาเจอกันก็ ปะทะกันหน่อยนะครับ เจอม้าเทียมนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าโยงซ้ายนะครับปะทะม้าเทียมของของท่านตรงไปตรงไปนะครับอ่ะตรงไปสั้นๆนะครับ มาแบบนี้ก็ทิ่มเบี้ยขึ้นไปครับ ปูสามขึ้นไปอีกนะครับ ก็เป็นม้าซ้ายสไตล์ไก่เก้าฟ้านะครับม้าซ้ายประยุกต์นะครับ คุณมาแบบนี้ทิ่มริมเลยครับปักทำลายเบี้ยตัวในนะครับ คู่ต่อสู้ดีที่สุดก็ต้องทิ่มใส่ม้าถอยกลับครับถอยกลับครับ ต่อต่อไปเอาอะไรดีครับ เอาอะไรเดินดีครับคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้านะครับ ท่านตรงไปนะครับ โยนเม็ดขึ้นมาก็ ต่อยกลับไปก่อนครับนะครับ ยับซ้ายยับขวายับตรงหน้าไปก่อนเสริมโคนขึ้นไปหนึ่งตัว วันนี้ก็อยู่ที่ศรีราชานะครับ ดี เจ้านายเขามาประชุมนะครับ ที่โรงงานเหล็กนะครับ อาจจะมีเสียงตึงตึงตึงครับเขา ก็ <coughs> น่าจะปั๊มจากแม่แบบนะครับ ปั๊มเหล็กนะครับ จังหวะต่อไปก็ดันโคนขึ้นไปอีกตัวดี ดันโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง อ่าดันโคนขึ้นไปนะครับ เสริมโคนฉีกออกมาแบบนี้ก็ปูเบี้ยสามขึ้นไปเลยนะครับ ก็ท้าชนท้าแรกท้าฟันไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้จะเอากับเราไหมจะกินตัวไหนมาเบี้ยคู่ริมแบบนี้ทิ่มใส่ม้าโยกไปทางซ้ายเขากินก็ไม่มีปัญหา เขากินฉีกตัวนี้เราใช้โคนกินอ่ะโอเคไม่มีอะไรก็เสริมเม็ดขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ แต่เขาทิ่มริม ทิ่มริมเรากินฉีกใส่โคนก่อนนะครับ ทิ่มริมกินฉีกใส่โคน ถ้าเขากินเบี้ยเราก็กินจังลุกนะครับ กินโคนนะครับ บังคับให้เขาต้องใช้เบี้ยกินครับอ่ะโยนเม็ดขึ้นไปครับนะครับ ก็ คร่าวๆนะครับอ่ามาริมนะครับ มาริมก็ เอาเบี้ยตัวชอชิงกินฉีกเข้าไปใส่โคนนะครับ นะครับ ก็จะมีจังหวะกินลุกนะครับ คู่ต่อสู้ต้องกินเบี้ยตัวนี้เท่านั้นอ่ากินมาแล้วก็ดันเบี้ยนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปค้ำนะครับทำให้โคนของสีขาวครับ ที่เฝ้าเบี้ยอยู่นะครับ ก็ต้อง ไม่ได้ใช้งานนะครับไม่ได้ใช้งานติดเบี้ยนะครับของสีดำนะครับ เอาเรือมาผูกก็จะถอยจะถอยโคนมาใช้งานนะครับ จังหวะนี้ก็ เอาเรือมากดดีไหมนะครับ กดขุนไว้ก่อนนะครับ สแตนบายรอนะครับ ท่านตรงไปจะทำยังไงครับนะครับ ท่านตรงไปก็มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ จังหวะนี้กินเข้าไปโคนกินขึ้นมาดันโคนขึ้นไปอีก กินขึ้นมาเข้าม้ากินม้ากินก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ ดันม้ากินก็ต้องผูกผูกเม็ดก่อนครับผูกเม็ดก่อนครับมีตัวขาดอยู่หนึ่งตัวครับเก็บขุนในตัวครับหมุนโคนกลับมาก็ต้องดันโคนขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าจะหนีหรือเปล่าในตำแหน่งนี้นะครับนะครับ น่าจะไม่หนีนะครับ กลัวเสียตำแหน่งเพราะว่า ตำแหน่งเบี้ยตัวนี้เป็นแท่นนะครับ เราก็ได้บ่อนะครับมีบ่ออยู่ทางด้านขวามือนะครับที่ตำแหน่งคอควายสี่นะครับ ก็อยากจะลงบ่อนะครับแต่ว่าต้องใช้ตัว ตัวใหญ่ขึ้นไปลงนะครับถ้าเบี้ยไปลงแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับนะครับเพราะว่าไม่ได้ค้ำอะไรครับดังนั้นก็ต้องโยกม้าออกไปทางด้านปีกขวานะครับ ม้ากินมานะครับ ม้ากินมาก็ต้องใช้ขุนกินครับนะครับ ขุนกินขึ้นไป คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อในตำแหน่งนี้ครับนะครับ ก็ มาแบบนี้ก็ต้องโยกคนขึ้นไปต่อเลยครับถ้ากินมาเราจะเอาม้ากินนะครับรุกกินเม็ด คู่ต่อสู้เอาเรือมาประกบคู่รุกเราก่อนเนี่ยกลับมาทางซ้ายถ้าคนเขาไหลมาได้ มีเบี้ยตัวริมเสริมไม่ดีนะครับ ก็หลบมาทางขวาดีกว่านะครับ ถึงจะโล่งๆแต่ว่า โคนไหลมาแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะครับถอยกลับมาครับ ไม่งั้นคู่ต่อสู้ไหลโคนมาแน่นะครับไหลโคนมา ม้ามาอีกตัวหนึ่งครับม้าโยกออกไปทางด้านชอช้างสี่ชอช้างสามเนี่ย วุ่นวายนะครับบางทีแบบนี้เราจำเป็นต้องหาที่ปลอดภัยนะครับคู่ต่อสู้จะซ้อนเรือแล้วนะครับขู่จะซ้อนเรือไม่ได้ขู่ครับน่าจะซ้อนจริงจังหวะนี้รุกรุกเล่นไปก่อนทีครับนะครับ ดูอาการครับอื้อหือหลบไปทางนู้นก็จะปิ้นมาอยู่หลังโคน อืม เอาเรือต่อเรือก่อนนะครับเพราะว่าเป็นการตัดกำลังนะครับ นะครับ ตัดกำลัง เพราะท่าทางจะไม่ดีนะครับ ทางด้านปีกซ้ายของเราครับซ้อนเรือมานะครับของสีขาวก็กินครับนะครับอ่ากินมากินกลับไม่โกงกันนะครับ จังหวะต่อไปก็ ขึ้นโคนไปแลกเลยนะครับ ขึ้นโคนไปแลกเลยนะครับ เปิดโอกาสให้สีขาวได้ไหลโคนมานะครับจะไหลมาหรือเปล่านะครับ ก็วัดกันแล้วนะครับวัดกันแล้วนะครับ ก็ ใครดีใครอยู่ครับใครทำก่อนใครต่อยก่อนก็ได้เปรียบนะครับคู่ต่อสู้ไม่สนนะครับ เก็บขุน ไว้ในที่ปลอดภัยถ้าเราดันโคนขึ้นไปต่ออืม ถอยหลังกลับมาดีกว่าไหม กินเข้าไป ถอยโคนกลับมา กินเข้าไปก่อนครับนะครับ ถอยโคนกลับมาจะสวยกว่านะครับอ่าม้าไปลุกก่อนนะครับกินเบี้ยฟรีก่อนหนึ่งตัวครับเห็นตัวฟรีไม่ได้นะครับก็ต้องรีบโดดครับม้ากินก่อนครับ นะครับ จังหวะต่อไปก็อาจจะถอยโคนนะครับอาจจะนะครับ คู่ต่อสู้ไหลโคนมาหาเม็ดนะครับก็ถอยถอยหลังกลับมาเลยครับ ถอยโคนกลับมาต่อเลย ก็คงต้องกินกันนะครับ ถึงจะกินกันความสัมพันธ์ก็ยังอยู่เป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมนะครับนะครับ ถอยโคนกลับมานะครับ เมื่อก่อนไก่เก้าฟ้าก็ใช้ใช้ ไอ ดี นะครับในแอปนี้นะครับก็ใช้ชื่อชลดาแจ่มจันทร์นะครับอ่าเป็นชื่อของเด็กผู้หญิงครับของลูกสาวนะครับ นะครับท่านใดเคยพบเคยเจอก็น่าจะจำได้นะครับหลายปีแล้วครับ ไอ ดี นี้ก็ยังอยู่นะครับก็เรตติ้ง สองพัน หน่อยๆครับก็หาคู่ชกไม่ได้แล้วครับก็เลยทิ้ง ไอ ดี ไปนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นไก่เก้าฟ้านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็จับคู่เริ่มยากเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ใช้อะไรกินดีนะครับ ใช้ม้ากินดีกว่านะครับ ใช้ม้ากิน เขาโยกม้ามาจะมาลุกกินเบี้ยริมเราทางด้านซ้ายมือเราดันขุนขึ้นไป เขาก็โยกม้ามากินเบี้ย โยกม้ามากินเบี้ยเราดันขุนขึ้นไป นะครับ โอเคครับนะครับจังหวะนี้ใช้ม้ากินนะครับใช้ม้ากินดีกว่านะครับ ก็เป็นคำนวณแต้มประมาณสักสามตาจะดีมากเลยนะครับนะครับเด็กๆและเยาวชนและผู้ที่ศึกษาหมากรุกนะครับก็พยายามคิดสักสามแต้มนะสามตาเดินนะครับนะครับ จังหวะนี้ก็คงต้องขึ้น ขึ้นขุนครับขึ้นขุนดีกว่า ทีแรกไก่เก้าฟ้าคิดว่าจะต่อเรือนะครับต่อเรือก็คงชนะกันยากนะครับก็ขึ้นขุนดีกว่าครับนะครับ ตำแหน่งตำแหน่งเบี้ยของเรากันเม็ดนะครับเม็ดของสีขาวทำให้เดินไม่ได้แต่เม็ดเราก็เดินไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่าเบี้ยตัวนี้ต้องยอมเสียนะครับยอมเสียกันบ้างนะครับให้ม้ากินไปเลยนะครับ โอ้โหคู่ต่อสู้สั้นนี้เหนียวเหลือเกินนะครับนะครับ ตำแหน่งนี้ลอยเบี้ยนะครับเบี้ยลอยฟ้าไปเลยครับ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินติดกับนะครับติดกับดักอ้าวกินจริงๆครับเอาม้ากลับมารุกครับเสียม้าฟรีนะครับ <coughs> ติดกับแล้วนะครับนะครับ โดนเบี้ยลอยฟ้าขึ้นไปนะครับของฟรีนะครับก็ต้องระวังนะครับ อย่าไปกิน ซีซัวนะครับก็ต้องก็ต้องพยายามนะครับที่จะ ดูก่อนให้ดีๆนะครับเพราะว่ามาแบบนี้มันมีอะไรนะครับจังหวะนี้กินเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้โยกเรือมาก็จะไปหากินด้านหลังนะครับเราก็ละลายตัวออกไปนะครับต่อเม็ดออกไปเม็ดตัวนี้เป็นตัวป้องกันของสีขาวนะครับก็ถอยเม็ดมานะครับมาต่อ คู่ต่อสู้จะกดหรือเปล่า ไม่กดครับกินเลยก็ ใช้ม้าครับใช้ม้ากินแล้วไล่เรือ <coughs> คู่ต่อสู้จะจับกินเบี้ยตัวไหนเอ่ยนะครับ ถ้าจับกินเบี้ยตัวซ้ายก็ปล่อยตัวขวาแบบนี้ยกม้าขึ้นไปนะครับม้าซุ่มโป่งนะครับนะครับ ซุ่มโป่งนะครับคู่ต่อสู้กินเราก็จะลุกคาดกินเรือนะครับ คู่ต่อสู้ก็เป็นเกมไวนะครับก็ผิดพลาดกันได้นะครับนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะอ้าวมาจริงๆครับกินเบี้ยก็ติดกับอีกแล้วนะครับโอ้โหสองกลับเลยนะครับ ติดกับสองครั้งนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับก็ช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ คอมเมนต์ท้ายคลิปกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ